ฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอ
เดรินิวนะครับ
ครับผม
ท่านที่สองท่าน ธรรมโนไม่นาเก่าเล่าเพื่อเก่าออกไปเรื่อยๆจนตัวเราก็จะเป็น เดี๋ยวน้ำมาเพียงพ่อประสานทางเทศบาลตำบลลงโม่ห้องนะครับโดยใช้กันเอาอีกนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับพี่น้องบ้านป้าติ๋วบ้านป้าติ๋วนะครับอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆโซนนะครับโดยบ้านน้องโน่นะครับตรงนี้น้ำหอนมีแล้ว
โอเค
นะครับกาแฟมีแล้ว
รอแสงอาทิตย์พะเนาะวะ
ฮัลโหลฮัลโหล เป็นชุดไปนะครับอันนี้ก็คือการส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
เก็บบักพริกในได้เก็บทุกมื้อบ่นี่มัน
ท่านนายก ปีใหม่
ตั้งว่าอ๋อครับครับ
มาแม่
เพียงไง
มา คนออกกล้องยโสกันเรื่องนั้นเอาน้ำแม่น้ำ
โอ้ งาม
เฮ้ยบ่บอกมึงว่า
เราเอาใจใส่น้ำเนาะ
ท่านนายก ปีใหม่เจอกันด้านนั้นห้องเข้มแล้วค่ะนี่
ครับ ครับผม
ถูกอย่างนั้นนิดนิดหน่อยๆไหมจ้ามีพอมีทุกอย่าง
อืม
ถามหาอย่างมีเหมิดไหมจ้านี่แม่
อืม
คุณเด้พันลงโน่คุณเด้
เขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าเลยบ่ได้หาขายเต้ามันก็อยากแย่ดอก
ของยายจันนั่นมันจังไร
สาว
ดูเป็นตะหนาวบ่นอแบบว่า บัดหนาวมาบัดขึ้นหนาวแท้นะครับอ๋อเขาเอิ้นผักหอมห่อทีนี้ภาษาเอิ้นผักหอม
ผักหอม
หอมเป
หอมเปหอมห่อ
นะครับ
โอเค
ผักหลุดแม่ควน
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ได้แล้วเยี่ยม
เอามาแล้วก็สิมอบปุ๋ยให้ กระสอบภาพดี มีความสุข
เอาให้ยังไงเนี่ยตี
ไปใส่เสียผ้าก่อนไปดิมาเข้ากล้อง
ผักปลอดสารพิษผักสวยผักงามผัก เงินหมดโอ้ มีอยู่ ขายยังไงล่ะเนี่ย อันนี้เนี่ยนี่ ข้าวโพด
อันยังจ้ะเขาได้หนี
นี่มะนาวนั่น
ว่าได้มันสูงน้อยเส้นหนาว เขาสูงให้ใช้กัน
กะลามจ้ากะลาม
อยู่ขายสั่นล่ะ
เนี่ยกะลามจ้า
เอาวะจ้าบ่ หน้าก็มีเขียวปีก็มีนะคะผักหอมก็มีส้มหีก็มีจ้า อันนี้20 30แล้วค่ะนี่กะลำเอาจ้าเอาตัว เออ ไปด้วยเออตัว ซื้อเนาะค่ะ กะลำไปดีตัว เออของผู้หนึ่งมาขายผักเนาะ เออ
มีแรง
ตัวอ้อมบ้านน้องโง่ไปที่นี่คือ
ส่วนหลายปลูกอีหยังนะครับผัก
ปลูกพริกปลูกบักเขียปลูกทุกอย่างค่ะปลูกที่กินได้ค่ะ ข้าวโพดก็หลายย่ามผลย่ามมีมันผัก
หลังจากที่เขาปลูกหลายๆแล้วนี่ตลาดเขาเอาไปทางไหนเนี่ย
ว่าท่านมีแต่ว่าเขาก็ไปขายเอง
ขายแบบใดครับ
ขายน้ำตัดน้ำทองน้ำบ้านค่ะน้ำตลาดน้ำบ้าน จ้ะ บางเที่ยเดี๋ยวนี้มันขายดีบ่ได้ออกไปใส่ค่ะ ขายอยู่ในสวนแม่ค้าหลาย หูจักว่าแรงผักอยู่นี่หลายเขาเจ้าก็มาซื้อไปใส่งานบุญงานแต่งบ่งานต่างๆเขาเจ้าก็ลังมาจังซี่แหมค่ะบ่ได้ออกพื้นที่ไปใส่ หาขายเอง
แต่ธรรมดาเขาก็ใช้รถยู
จ้ะใช้รถยูเอา
แต่ตอนนี้หายห่วงแล้ว
จ้ะแม่ค้าก็หลายดีเดี๋ยวกินได้ขายค่ะ
เงินเข้ามือละเท่าไหร่หมู่บ้านเฮาครับ
มันว่าเขาเบิดหมู่บ้านเนาะมันก็เขาเป็นกลุ่มเนาะค่ะ
ครับ
บางเที่ยจังไม่ใช่คำมีจังซี่เราปลูกหลายลูกสาวเพิ่นเอาไปมีไอเดอร์ไปส่งให้จังซี่เพิ่นก็ได้มือละ 2,000 เพิ่นก็ได้
โอ้ครับ
อย่างต่ำเพิ่นบ่หลุด500ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความขยันของ
จ้ะอยู่ความขยันผู้ใดดูผู้นั้นได้ แต่ว่ามือละ300บ่ขาดดอกค่ะ
ณปัจจุบันนี้อยากให้หน่วยงานใดเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือในด้านใดแน่
ก็อยากให้หน่วยงานหลายหน่วยงานเนี่ยค่ะ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นแม่งานอยู่ก็คือเทศบาลกับเกษตรเท่านั้นค่ะ อยากได้ทาง ใหญ่ๆพุ่นล่ะค่ะนี่มาสนับสนุนนำอยู่ค่ะ
ความต้องการในการทำเกษตรนี่คือ
อยากได้ถังค่ะอยากได้ถังมันหัวทางเพิ่นก็หัว แต่ว่าทางเทศบาลมันก็รับแล้วทางนี้แล้วน้ำบ่พอค่ะ ถังน้อย ถังน้อยน้ำบ่พอผู้ใดหดซ่าก็บ่ทัน ผู้ใดมาสวยก็บ่ได้หดจังซี่
ที่ส่งที่ขามียังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับ การปลูกผักตรงนี้นะครับก็เป็นการปลูกผัก เริ่มต้นก็คือปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินนะครับ เพื่อใช้ในครัวเรือน แต่พักหลังมาก็มีการขยายออกมา แล้วก็มันก็เหลือใช้ก็พี่น้องชาวบ้านป่าติ้วตำบลหนองโนของเรานะครับ ก็ได้ออกจำหน่าย ซึ่งก็สร้างเศรษฐกิจ เข้ากับครัวเรือนมีรายได้เสริมเข้ามานะครับ วันหนึ่งก็ครัวเรือนละ 300ถึง500 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเทศบาลตำบลหนองโนเองก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ก็เลยให้งบประมาณบางส่วนที่มาเสริมสร้างนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้นะครับ บ้านปะติ้วของเรามี 2 แหล่งนะครับ แหล่งที่ 1 ก็อยู่ที่ ในชุมชนนะครับก่อนนั้นก็ประมาณสัก4ไร่นะครับ แหล่งนี้เป็นแหล่งที่2นะครับ ก็เป็น 2 จุดที่พี่น้องชาวบ้านปะติ้วนั้นนะครับ ได้ทำมาหากินโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจการปลูกผักใช้ในครัวเรือนแล้วก็จำหน่ายให้กับชุมชนนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้า เทศบาลสนับสนุนแล้วขาดเหลืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์พอสมควร แต่ว่าก็ยังขาดวัสดุอุปกรณ์โดยเฉพาะการจัดเก็บน้ำที่เป็นถังสูง แล้วก็ส่งน้ำให้กับ พี่น้องเกษตรกรในการที่จะรดน้ำนะครับ อันนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่ ซึ่งเทศบาลเองก็มีกำลังน้อยนะครับ ก็จัดงบประมาณมาตรงนี้อยู่ที่150,000 บาท เพื่อจะทำหอถังสูงให้กับพี่น้องนะครับ ซึ่งดำนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ทางเทศบาลเองก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของการแจกจ่ายน้ำให้พี่น้องเกษตรกรในรดผักอย่างเพียงพอนะครับ